It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes?
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตประจำวันของเรา การที่จะทำยังไงให้การใช้ชีวิตประจำวันดำเนินไปด้วยความประหยัดและความคุ้มค่า การใช้ศักยภาพของสิ่งของที่เราซื้อมาให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าเศรษฐกิจในทุกวันนี้เราก็รู้อยู่ย่ำแย่ หมูเมื่อก่อนเคยซื้อได้ห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้เป็นร้อย สิ่งที่ผมจะนำเสนอคือว่า เคยสังเกตไหมครับว่าตอนเด็กๆเราซื้อหนังสือการ์ตูนมาเนี่ย เล่มหนึ่ง ยี่สิบบาทเล่มหนึ่งสามสิบบาท โตขึ้นมาเล่มสี่สิบ สี่สิบห้า แต่ขนาดก็เท่าเดิม ราคาเพิ่มขึ้นแต่ขนาดเท่าเดิม ทำยังไงถึงจะทำให้หนังสือการ์ตูนที่เราซื้อมา ขนาดเพิ่มขึ้น วันนี้นะครับ ผมมีวิธีดีๆที่อยากจะนำเสนอพวกท่าน มาเรามาดูกันครับ
Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.
อันดับแรกครับผมให้เรานำหนังสือที่เราชื่นชอบอาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือเรียนหรือว่าหนังสือนิตยสารต่างๆอันดับที่สองนี่เลยครับให้เราเตรียมน้ำมาจำนวนที่เหมาะสมจำนวนที่เราคิดว่า หนังสือการ์ตูนของเราสามารถอยู่ในน้ำนั้นได้ อันดับที่สามนี่สำคัญมากครับให้เราเอาหนังสือการ์ตูนของเรา นี่นะฮะนี่นะฮะหนังสือการ์ตูนของเราแช่น้ำครับผมเอาไปแช่น้ำเลย อ่าแช่น้ำผมไปแช่น้ำ
Yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready.
พอเสร็จแล้วครับผมรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที รอครับผมรอ
Hey, baby, I think I wanna
จากนั้นให้เรานำหนังสือการ์ตูนที่เราแช่น้ำไว้เสร็จแล้วไปตากแดด มาตามผมมาเลยครับ
Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby, Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night.
ครับผม นี่คือหนังสือการ์ตูนที่ผ่านวิธีการฉลาดฉลาดของเรา และนี่คือหนังสือการ์ตูนที่ยังไม่ผ่านวิธีการฉลาดฉลาดของเรา ท่านผู้ชมจะเห็นว่าขนาดของหนังสือการ์ตูน มีความแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิง ถึงแม้ว่า หนังสือการ์ตูนสองเล่มนี้ จะซื้อมาในราคาเท่ากัน แต่ว่า ขนาดของมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ด้วยวิธีของเราครับผม ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกองค์กรที่มีภาคส่วนเกี่ยวกับการนำหนังสือให้ประชาชนอ่าน ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ที่แสงธรรมก็ดี หรือห้องสมุดแห่งชาติก็ดี นำวิธีผมไปใช้ครับผม ไปใช้แล้วท่านจะรู้ว่าความคุ้มค่ามันมีอยู่จริง ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
I think I wanna marry you.